สุขเธอจอม สุขสันต์ ที่ ได้ดีมีนะ น้องอยู่อย่างกา ไม่แง่ รอ จะจูบแผล เป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้ พอ ไปดีเถิดน้องอโห สิกรรม อยู่อย่าง คนแพ้ ให้แพ้เป็นเพื่อนแพ้เป็นเสมือนเครื่องเตือนความจำ น้องจนมอสอ ขอ ลา อีทั้ง แรงพา ขอ ไปตามกรรมตามวาสนา สิ่งเดียวที่เรตยากลัวที่สุด คือใจของคนที่บอกว่ารักเรตยา สุขเธอจอมขวัญสุขสันต์สุขี ดีมีนะ น้องอยู่อย่างกา ไม่แง่ รอ จะจูบแผล เป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้ พอ ไปดีเถิดน้องอโหสิกรรม อยู่อย่าง คนแพ้ ให้แพ้ เป็นเพื่อน แผล เป็นเสมือน เครื่องเตือนความจำ น้องจนมอสอ ขอ ลา อีกคำราคา ก็ ตาม ขอไป ตามตาม ตามวาสนา
เรตยา จะตบข้าทำไม
ท่านทำแบบนี้ทำไม สิ่งที่ใจเรตยากลัวที่สุด คือความไม่แน่นอน
โหดูดิเรตยาเห็นตังค์เยอะกว่ามึงอีกดูดิ
ครับ
ของผู้ชายที่บอกว่ารักเรตยา ทำไมท่านทำแบบนี้ ท่านตอบเรามาว่าทำไมท่านทำแบบนี้
เรตยา ขอร้อง ขอให้เธอเข้าใจฉันด้วย ในเวลานี้ เธอคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน แต่พี่มินทาชีวิตของพี่มินทา ก็สำคัญเช่นกัน ถ้าวันนั้น พี่มินทาไม่พาเข้าสู่วังหลวง ก็คงไม่มีอังสุมาวันนี้
อังสุมา สิ่งที่ท่านกำลังจะพูด ท่านหมายความว่า เรตยาคนนี้ไม่สำคัญใช่หรือไม่
เรตยา วันนี้ที่ข้ามา ข้าจะทำให้เธอรู้ ว่าชีวิตเธอ สำคัญที่สุดในชีวิตฉัน ฉันจะพิสูจน์ความรักให้เธอได้เห็น วันนี้เราทั้งสองคน อยู่แผ่นดินนี้ไม่ได้ ไป ฉันจะพาเธอออกจากแผ่นดินนี้
ไป
อังสุมา
เธอ
ด้วยกันไม่ต้องพูด เฮ้ย สุมา กูว่าอะไรต้องมาลงที่กู
มึงจะพาเรตยาไปไหน
ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ ได้โปรดเมตตาด้วย กระหม่อมฉันอังสุมากับเรตยา เราทั้งสองคนรักกัน กระหม่อมอังสุมาจะพาเรตยาออกจากแผ่นดินพระเจ้าค่ะ
ออกไปได้ยังไง เธอต้องแต่งงานกับกู แล้ววันนั้นหน้าท้องพระโรงไม่บอกกู ว่าเธอเป็นเมียมึง มีผัวแล้วก็ไม่บอก
โทษ
จำไว้นะ วันนี้มึงทำผิดต่อกู มึงต้องได้รับโทษสานุโทษอย่างหนักแน่ พรุ่งนี้9 โมงเช้า มึงทั้งสองคนขึ้นเฝ้ากู จะชำระโทษมึงทั้งสองคน ด้วยมือของกูเอง
สุมา ไม่ว่าความตายจะอยู่ตรงหน้า เรตยาคนนี้ ก็จะไม่ขอกลัว ฉันจะอยู่ข้างๆเธอนะสุมา
ขอบใจนะเรตยา พี่มินทา ฉันขอถามพี่สักคำเถอะนะ พระองค์ท่านบาสนอง มาที่นี่ได้ยังไง
อังสุมา พี่เป็นคนกราบทูลพระองค์ท่านเอง
เฮ้ย อังสุมา มึงทำแบบนี้ทำไมวะ เมื่อคืน พี่มินทาเป็นเวรยาม ฉันผ่านพี่มาได้ ใจฉันคิด ว่าพี่คงจะเห็นในความดีของฉันบ้าง ที่ฉันช่วยเหลือชีวิตพี่เอาไว้ ที่ฉันต้องตกอยู่ในสภาพเยี่ยงนี้ มันเป็นเพราะพี่นั่นแหละ ตั้งแต่วันนั้นวันแรก ฉันไม่ขอชีวิตพี่มินทา ฉันขอเรตยาแต่งงาน เรื่องราวบ้าๆแบบนี้ มันก็ไม่เกิดขึ้น เอาเถอะ วันนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้ว ตัวเท่ากูรู้เท่ากัน พรุ่งนี้9 โมงเช้าถ้าพระองค์ท่านบาสนองตัดสินสั่งฆ่าเรตยาแล้วก็ เรื่องราวของพี่ที่มันอยู่ในใจ กับฟ้าหญิงศรีจันทรา ฉันจะบอกให้
ความแค้นที่เกิดขึ้นในใจของอังสุมา
สุมา พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่ได้ตั้งใจอยากให้มันเป็นแบบนี้เลย มันอะไรกัน อังสุมารู้รักฟ้าหญิงศรีจันทรามาโดยตลอดเลยนี่ ข้าไม่ท่าทำอะไรลงไปเนี่ยข้าทำอะไรลงไป
ย้อนกล่าวถึงองค์หญิงศรีจันทราบัดนี้เธอตั้งท้องกับมินทราท่านผู้ชมครับ
หมดหนทาง ไม่ต้องทุกข์ แค่รู้ ลูกเกิด มาพลาดขาดพ่อเราเป็นคนก่อ ความกลัว ของปวดร้าว ถ้าชาวบ้านเรา ต้องเป็นผู้ รับผิดลองเชื่อ คำชาย ใกล้ชิด ระวัง สิ่งที่ ไม่คง ลองเชื่อคำลวง จนสวน เสมือน มีกา
อนิจจาน่าสงสารชีวิตของ ศรีจันทรา ไม่ได้มาหาน้องตั้งนาน จันทราหายหน้าหายตาไป 3-4 เดือน ไม่เคยเจอน้องเลย จันทรา เป็นอะไรหรือเปล่า
หม่อมฉันเพิ่งตื่นไปค่ะ
เมื่อกี้
กราบขออภัยเพคะเสด็จพี่
นี้เจ้าลืมก่อนใช่ไหม
ใจเพคะยอมรับผิดเพคะ
ไม่เป็นไรผิดเป็นครู
จ้ะ
ตอนนี้ เราเป็นอาจารย์ใหญ่แล้ว
ขออภัยจริงๆนะคะ เสด็จพี่เพคะ
พี่สงสัยว่าทำไมเจ้าไม่ไปขึ้นเฝ้าพี่ ไม่เคยเห็นเจ้าณที่ท้องพระโรงหลวง เราเหลือกันแค่สองคนพี่น้อง เจ้าต้องดูแลพระวรกายให้ดี
คือว่า เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ไม่ต้องห่วงหม่อมฉันศรีจันทรา เพราะว่าหม่อมฉันศรีจันทรานั้น เพียงแค่ไม่สบายนิดหน่อยทานหยุกทานยาอีกไม่กี่เพลาก็คงจะหายเจ้าพี่ต่างหากที่ต้องดูแลพระวรกายตัวเองดีๆเพคะ
ขอบใจเจ้ามาก มันมีเรื่องมากมายที่เกิดขึ้น จนทำให้พี่คิดถึงเจ้า เอ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรมากเพคะ
ถ้าไม่เป็นอะไร พี่รู้สึกอยากเสวยน้ำจันทร์ ไปนำมาให้หน่อยได้ไหม
จะเสวยที่ห้องบรรทมของน้องเหรือเพคะ
ขอสักแก้วเดียวแล้วเดี๋ยวพี่จะรีบไป
ถ้าเป็นเช่นนั้นเสด็จพี่รอสักครู่นะเพคะ
ท้องเหรอจันทรา โถ่ย เฮ้ย เจ้าหายหน้าหายตา เพราะเจ้าตั้งท้องเหรอจันทรา พี่ตั้งกฎเอาไว้เพื่อเป็นการปกป้องเจ้า พี่เขียนด้วยมือ แต่น้องพี่ กลับมาลบด้วยเท้ากันนั้นหรือ
ฝ่าพระบาท ผมฉันรู้ว่าสีจันทราผิด แต่เรื่องมันเกิดไปแล้ว ผมฉันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ ผมฉันขอประทานอภัยเสด็จพี่นะเพคะ
พี่อยากจะฆ่าเจ้านัก แต่เราเหลือกันแค่นี้ ทำไมเรา ไม่รักษาเกียรติตระกูลของเราเอาไว้ ทำไมทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้จันทรา ใครมันกล้าขัดขืนคำสั่งพี่ บอกพี่มา ผัวเจ้าเป็นใครตอบมา
ผมฉันบอกไม่ได้
บอกมาสิจันทรา
ผมจะบอกไม่ได้
ใครมันกล้าขัดคำสั่งพี่พูดซิ พูดซิ
ผมจะบอกไม่ได้จริงๆ
เมื่อบอกไม่ได้ พี่หาเองก็ได้ ไอ้ก๊อฟ
พะยะค่ะ
น้องกูตั้งท้อง กูต้องการรู้ผัวน้องกูเป็นใคร กูจะถามว่ามึงใช่ผัวน้องกูไหม
ฝ่าบาท พระองค์ เกล้ากระหม่อม
อย่าบอกนะ
เกล้ากระหม่อม
ว่าเป็นมึง
เกล้ากระหม่อมไม่รู้ โอ้ยจะเป็นฉันก็วาสนา
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้จ้า
ไอ้อังสุจิ
กูชอบชื่อไอ้นี่
อาบาทมีอาย
ลิเกบ้านนอกมีอ
สะอาด
น้องกูตั้งท้อง
จ้า ฮะ ท้อง
รู้ไหมว่าผัวน้องกูเป็นใคร
รู้จ้า
มึงรู้เหรอ
จ้าอุ้ย
ผัวน้องกูเป็นใครบอกมา
ผัวน้องของฝ่าบาทคือพ่อของเด็กในท้องน้องจ้ะ
เออใช่
ใช่จ้ะ
แล้วพ่อเด็กในท้องเป็นใคร
พ่อของเด็กในท้องก็คือพ่อของเด็กในท้องคือผู้ชายจ้ะ ผู้ชายจ้ะ
และผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
มันคือไม่รู้จ้ะ
โอ้ย มึงอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยจ้ะ ฝ่าบาทไอ้เติ้ลรู้ดีที่สุด
ไอ้เติ้ล ถ้ารู้ดีออกมา
ไอ้เติ้ลรับจบไอ้เติ้ลรับจบไอ้เติ้ล
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
กศนภาค่ำ
มีอะไรหรือ
มึงคงจะใช่สินะ
พระเจ้าค่ะทำอะไร
น้องกูตั้งท้อง อาการมึงมันออก
เติ้ล
ทำไมเจ้าชอบ คน
อย่าบอกเขานะเติ้ล
ชอบคนฟันเหยินอย่างนี้เหรอ
ว่า
น้องกูตั้งท้อง
เอาสั่นสั่นสั่น
มึง
เยอะเอาแต่เยี่ยวแตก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 
ไอ้เติ้ลมึงขั้นเยี่ยวแตกเลยเหรอ
ถุงเยี่ยวแตก
เออไป
โอ้คำพูดมี
เอามือออก ไปใหญ่แล้ว มึงอั้นไว้อย่างนี้นะ อั้นเอาไว้ อั้นไว้ น้องกูตั้งท้อง มึงใช่ผัวน้องกูไหม
ระหว่างกลัวกับเก่งอันไหนแน่วะ
มึงกดดันหรือมึงอยากกระทำเนี่ย
มึงใช่ผัวน้องกูหรือไม่
ขอเดชะ อาจยาโทษไม่พ้น
อย่าบอก
แปด
ว้าว
อย่าบอก
คืนนั้นพี่มีความสุขมากจริงๆ พี่ยอมรับ ถึงแม้มันเป็นเวลาเพียงแค่3 วินาทีก็
ไอ้เติ้ล3 วิ
คนละลิง
แค่นั้นพี่ก็มีความสุขแล้ว ขอเดชะ กระหม่อมเป็นลูกผู้ชาย กล้าทำก็ต้องกล้ารับ ฟังคำจากปากกระหม่อมให้ดี ที่สีจันทราท้อง
ไอ้เติ้ล
ไม่ใช่กูพี่ค่ะ
ว่าเก่งตั้งนาน
มึงไม่ใช่มึงเหรอแล้วมึงกลัวทำไมเยี่ยวแตกเนี่ย
คือกูปวดเยี่ยวมาตั้งนานแล้ว
งั้นเหลือคนสุดท้าย ไอ้บินราขึ้นเฝ้ากู
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะฝ่าบาท
เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะเล็กอะไร อย่างนั้นนี้ เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะ
เฮ้ย
ฮะ ไอ้เต้นรัก
นี่เป็นเรื่องของคนในครอบครัวคนข้างบ้านไม่ต้องยุ่ง
บ้านอยู่แฟลตซะด้วย
ศรีจันทราน้องกูตั้งท้อง
อุ้ยอุ้ย
ตาเหลือกเลย
ตาโตทำไม
ตาโตตาโตอุ้ยตาโตอุ้ยอุ้ย
ตาเหลือก
อุ้ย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 ตกใจนะทะลัก
มองหน้ากู
อุ้ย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 ตัวสั่นตัวสั่น
ตกใจจนตัวสั่น
มองหน้ากู
กลัวจนตัวสั่นเลย
น้องกูตั้งท้อง พ่อของเด็กในท้อง มึงจะสั่นทำไม
โอ้ยเขาไม่ได้สั่นจ้าแต่เขาตัวสั้นจ้า
สั่น
เหลือสั่น
พ่อของเด็กในท้อง มึง ใช่ไหม ตอบ
ไม่ใช่พี่ค่ะ
ใคร
มึงจะร้องทำไมน้องเขา
อ๋อคันขี้มูก
สุดท้ายก็ไม่มีใครยอมรับ บอกแล้วไง รักพี่ดีที่สุด
อยากให้เลือกคู่คนอื่นทำไมอ่ะ
คนเราเนี่ย
ไม่ต้องเสือก
แม่เนี่ย
นิดเดียวก็ไม่ได้
ไปรักทำไมล่ะพระเอกโคราช พอท้องแล้วเขาก็ไม่ยอมรับ อย่าให้รู้นะว่าลูกออกมาเตี้ยกูจะมาหาต่อ
เตี้ยไม่เตี้ยไม่รู้แต่ฟันเหยินของกูแน่แน่
แน่ ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่ต้องเสือกได้ไหมเนี่ยมามีส่วนร่วมอะไร
ขอโทษจ้ะ
ถ้าหัวล้านกูต้องไปหาไอ้กบใช่ไหมเนี่ย
อย่าจะเอา
บูลลี่กูแล้ว
แล้วถ้าหน้าแก่ต้องไปหาตาชาด้วยนะ
ใช่จ้ะ
เฮ้ย
เถ่าไวแท้
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าทำให้เสื่อมเสียเกินไปจันทรา พี่ขอเนรเทศเจ้า ออกจากแผ่นดิน ราชนิกูลแห่งแผ่นดินของมันดาเรมิมีชื่อเจ้า อยู่อีกต่อไป นู่นประตูแผ่นดิน เชิญ